It's gonna taste just like some drink you drank at the party. What is it? Sorry? Nitrogen? Yes, this one is liquid nitrogen. Extremely cold, extremely dangerous. It can freeze human's body. Okay, it's minus 195.8 Celsius, 195.8 below zero. Extremely dangerous. อันนี้นะครับเย็นมาก อันตรายมาก แช่แข็งร่างกายมนุษย์ได้เลย ติดลบ 195.8 ติดลบครับ อันตรายสุดๆ Okay, now let's try to put something else inside. Let's have a flower. Sunflower.
It will grow. And when you do it like this, it will grow.
Okay, count 1 to 30. Count 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30. All right, now let's have a look. It's frozen. Oh, it's frozen and crushed just like eggshell. Frozen. Okay, and now
Beautiful all frozen. All
frozen.
Good.
Liquid inside the balloon, and when it mixes with room temperature, it turns back to gas and make the balloon back to normal. Now blow, blow. So when you blow it, you can increase the pressure and make it back to gas again. Ah, that's it. All right. Now put it inside again. Let it shrink again. Move to the side.
โอเค อ่ะเพราะว่าแก๊สครับแก๊สข้างในมันหดตัวกลายเป็นของเหลวเมื่อมันเย็นมากพอเมื่อมันเย็นกว่านี้มันหดเป็นของแข็งได้อีกแบบนี้ แล้วพอเจออุณหภูมิปกติ มันก็ระเหยกลับเป็นแก๊สเหมือนเดิมผลักลูกโป่งกลับมาถึงเหมือนเดิม เออเปล่า เออ Dry ice.
Can I?
Try on hand. Three, two, one. Now look what is on my hand. Okay, not my hand. Only green gas inside here. Wait for your turn.
ได้ได้
Yeah, เอาไม่ใกล้ไม่ใกล้
รู้สึกดีนะ รู้สึกเป็น the good experiment มาก
มันเริ่มดีขึ้นแล้ว อ่ะแบงค์นิ้วตรงนิ้วตรงนิ้วตรง
A little bit warm.
It's so warm.
It's so warm.
Come, come, come. Look.
Wow.
แปดเก้า 10โอเคหนึ่งสอง You guys can take a video for this one. It's really beautiful. Why don't you take it? You ready?
Yes.
Nitrogen inside. Nitrogen. And three, two, one. Put it. Volcano. And that's how we end the show. Thank you so much.
เป็นไงบ้าง เจ็บเหรอโอเค มันจะประมาณนี้เลย
ใส่หัวเลย
เดี๋ยวมองด้านบนไว้มองด้านบนไว้มองด้านบนไว้ ทิ้งไปเลย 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 วางไว้ด้านล่าง
ลองเก็บมันใหม่เร็วสิเก็บใหม่มาแล้ว
ดูอันใหม่ดูอันด้านบน มองอันด้านบนอย่ามาด้านบนอย่ามาด้านบน
เราหัวแตกสิ
มองอันด้านบนวางกันนะทิ้งไว้
โอเค
โอเค เราเก็บมันด้านล่างกันเก็บได้เยอะที่สุด
ระวังหัวสิ
มองไว้มองไว้แท่งไหนจะตกมองมองสีของเราไว้ เอาไหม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 
ลงไปแล้ว
วิ่งสัก10 วิ แล้วได้อีกแล้วอีกโอ้ย ขึ้นนะ ขึ้นสองขึ้นสามถ้าได้ผ้าเปียก โอเค วิ่งเฉยๆวิ่งเฉยๆวิ่งวิ่งเก้าอีก วิ่งเร็วกว่านี้เลขยังไม่ขึ้นเลยแม่ ได้อีกได้อีกได้อีกขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกเร็วได้อีก เร็วเร็วอีกเร็วอีกได้ไหมโอเค
โอเคครอบครัวนี้ได้ผ้าเปียกไป
แล้วก็ปิดมันต้องปิดเท่านั้นมันจะได้แรงดูดไปแล้วมันมาดูกันว่ามันจะออกทางไหนโอเคไหม โอเคใส่ได้มาในสองข้างใส่ด้านขวาเท่านั้นนะ โอเคแล้วปิดเลย มันออกทางไหนนะออกทางไหนนะออกแล้วออกแล้วโอเค ดีมากดีมากดีมากโอเคหนูใส่ได้เลยมา ให้เพื่อนใส่มาหนึ่งคนใส่ฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้ ใส่แล้วเอามือออกมา โอเคขอลองใส่ด้านนี้มา ขอใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้ใส่ด้านนี้ โอเคปั้นเป็นก้อนแล้วใส่ฝั่งนี้นะตั้งเข้าไปเลย เอาไปเอาไป เอาให้เป็นก้อน เอามือออกมา
เอาด้วย
ปั้นเป็นลูกบอลก่อนปั้นเป็นลูกบอลกลมๆแล้วก็ใส่
แล้วไปเลยแล้วว่า
ไปทางไหนแล้วของหนูไปไหนแล้ว
เดินเดินเดินไม่วิ่งนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดินหาดิทางไหนได้ ทางไหนได้
ไม่ใช่
ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่เจอ
ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่เจอ ไม่เจอ
อ้าว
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 อ๋อ เก่งมากไปเลยลูก ไปได้ไหมคะทางนี้ อ่ะไปเลยค่ะ
หลอกหลอก
อุ้ยขอโทษลูกใครเอ่ย
จ้าเอ๋
อ่ะทางนี้เลยอ่ะเด็กๆไปทางนี้เลยอ่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินตรงไปตรงไปเลยลูก
โอ้โอโอ้โอ
มาได้ไงอ่ะ
อืม
มีกางเกงอยู่ กางเกงค่ะ กางเกง
โอเค ก่อนใส่แว่นทุกคนเห็นอะไรหน้าจอไหม ก่อนใส่แว่นก่อนใส่แว่น
เห็นพ่อเห็นรูปภาพตัวเอง
เห็นรูปภาพตัวเองตอนใส่แว่นใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราเอาแว่นออกมาเห็นปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมเห็นอะไร เห็นแค่หน้าจอสีขาวใช่ไหม ใช่เจอไหม เจอเลยค่ะ โอเคตอนนี้ลองใส่แว่น ได้นะคะลองใส่แว่นได้ ตอนนี้ที่แว่นที่เด็กๆใส่อยู่จะมีฟิล์มโพลาไรซ์นั่นเอง ฟิล์มโพลาไรซ์โดยปกติแล้วจะอยู่ด้านหน้าจอทีวี ใช่ มันจะอยู่หน้าจอทีวีหรือตามหน้าจอโทรศัพท์ เห็นไหมว่ามันหน้าจอเป็นไง เห็นตัวเองยัง เจอหน้าใหม่ไหม เห็นต้องยืนคนละฝั่งต้องยืนคนละฝั่ง เห็นอีกฝั่งหนึ่งไหม ระวังมันชนหัวนะ โอเคตรงนี้หนูมาตรงนี้
มาทำให้ปล่อย
โอเคมาฝั่งนี้ โอเค นี่หาบอล หาบอล หาบอล หาบอล
พ่อจับไว้ให้
หาบอล หาบอล หาบอล
พ่อจับไว้ให้
มานี่มานี่ไม่ต้องให้เพื่อนหาเอง
โอเค อันนี้โยนบอล เข้าห่วง อีกรอบ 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 ชุดบอลหน่อย ชุดบอลหน่อย บอลอยู่ไหน
หยิบบอลให้ได้เร็วเร็ว
บอล เอาโอเค หยิบบอล ชุด
เฮ้ย
เขาจะมีสองข้างอยู่ใช่ไหมเขาจะมีฝั่งหนึ่งเขาจะมองได้180องศา อีกข้างหนึ่งเขาจะมองได้180องศา แต่ที่เราใช้กันในปัจจุบันก็คือจะใช้เป็นพวกตามมุมห้องหรือพวกตามลานจอดรถนั่นเองโอเคไหมมาเล่นต่อไปอันนี้ นะคะเป็นตาของผึ้ง เป็นตาของแมลงวันหรือแมลงปอเขาจะมีหลาย ๆ เลนส์แบบนี้เลย แต่เวลาเขามองภาพเขาจะรวมทุกเลนส์เป็นภาพเดียวกัน แล้วก็เขาจะมีความสามารถมากกว่าคนเราอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะเห็นเป็นภาพ slow motion เหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่สามารถจับผึ้งไม่สามารถจับแมลงวันได้นั่นเอง เขาเร็วกว่าเรา6เท่าเลย เห็นไหมเร็วไหมเขาเห็นเราแบบกำลังจะตีเขาเขาเห็นเขาบินหนีไปละ มาดูกัน sleep
นึกว่ามีอะไร
ไปด้วยนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเสียนะ นี่คือสัตว์ชนิดอะไร
ยุง
ฮะ
ยุง
ไม่ใช่
แมลงวัน
ไม่ใช่ มังกี้เหรอ ไม่ใช่
กบ
ไม่ใช่ อันนี้คือแมลงหวี่นั่นเองโอเคไหมอ่ะเข้ามาเอานี้เลย
เรื่อง
อะไรอ่ะ
จิ้งจก
จิ้งจกเหรอไม่ใช่
ตะกั่ว
เลือดเหรอไม่ใช่
ลิงตะกั่ว
อันนี้ดูดิว้ายอันนี้อะไรเนี่ย ต้องล้างมือกันนะมาคนสุดท้าย มือสะอาดเปล่า
โอเคเราสามารถเข้าไปยืนข้างในด้วยมีใครอยากลองเข้าไปไหมแต่ว่าถ้าใครจะเข้าไปพี่แนะนำให้เราเข้าไปทีละแค่หนึ่งคนนะคะแล้วก็เวลาเข้าไปเรายืนด้านข้างตรงนี้ห้ามยืนเหยียดเข้าไปรูถ้าเกิดยืนเข้าไปเราจะเปียกน้ำโอเคไหมคะทีละคนนะเด็กที่หนึ่งมาเข้าไปเลยยืน ด้านข้างนะคะแล้วยืนได้ แต่ว่าถ้าเกิดที่เปิดเครื่องแล้วเด็กห้ามมือจุ่มเข้าไปในน้ำนะเพราะว่าตรงนี้มันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเกิดจุ่มไปโดนไฟช็อตได้โอเคไหมคะแต่ว่าเราสามารถใช้มือของเราจับควันด้านบนตรงนี้ได้ลองมือจับควันเร็วแบบนี้ได้มือเราสามารถเปียกน้ำได้นิดหน่อยแต่ว่าอย่าจุ่มเข้าไปในน้ำนะคะ นี่เด็กๆคะจริงๆแล้วก้อนเมฆบนท้องฟ้ามันไม่ได้เป็นก้อนเมฆนะมันเป็นไอ้น้ำแบบนี้เลยเราไม่สามารถสัมผัสก้อนเมฆได้นะคะเห็นไหมจับก้อนเมฆไม่ได้แล้วเราก็นั่งบนก้อนเมฆไม่ได้ด้วยนะ
ตรงนี้มันเป็น
แต่ว่าวันนี้เราสามารถใช้ฟันของเราฟังเสียงได้ด้วยนะคะอยากลองไหมนี่เราดูกันทำแบบนี้เดี๋ยวเราหยิบหลอดขึ้นมาแล้วก็เอาหลอดเสียบไปที่แท่งเหล็กแบบนี้นะคะแล้วก็จากนั้นเอามือปิดหูสองข้างแบบนี้แล้วก็ใช้ฟันของเรากัดหลอดแบบนี้นะดูนะ นี่แล้วปิด เราจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอยู่ด้านในด้วย นี่อยากลองดูไหมคะหรือว่าใช้ที่ปิดหูอันนี้ก็ได้เหมือนกันไม่ต้องเอามือปิดก็ได้
หนูอยากจะทำลองทำดูแต่ว่าอุดหูแบบนี้
โอเคอุดหูแบบนี้ได้เหมือนกันแบบนี้นะคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินเสียงเพลง
ได้ยินเสียงเพลงด้วย
เอาอีก
เดินมาก็เลย
พี่ปูล่ะ
ปุ้ง เอาที่หนึ่งไปที่หนึ่งของเลยแม่งอึ๊บ
อย่าไปขวางสิเฮ้ยนี่
อุ้ย
วิน
เอานะ3 2 1เป็นแบบนี้ ไหนใครอยากลองอีก
หนูอยากได้สีชมพูแต่หนูชนะ
ไปเลยเดินติดเดิน มันเป็นสะพานธรรมดา โอ๊ยพี่นาหนูกลัวว่ะ
ได้เลยค่ะเงาแบบนี้เกิดจากแสงสามสีด้านบนนะคะ มีแสง RGB สีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน มีอะไรเดินทางมาหามือหนูไหมคะ ขยับไป เฮ้ย โอเค เด็กๆค่ะ
อันนี้จะมีเสียงนะ
นี่เด็กๆค่ะโลโก้แต่ละข้างในมันแตกต่างกันด้วยนะบางอันเป็นลูกใหญ่แบบนี้เราก็เดินทางช้าบางอันลูกเล็กนิดเดียวเองก็เดินทางไวมาก ปั๊บปั๊บลูกค่ะ
อันนี้ อันไหนว่าอันนี้ มันจะไม่ค่อย อันนี้ปั๊มง่ายสุด
ง่ายสุด
อันนี้ก็ปั๊มง่าย
อันนั้นคือน้ำมัน
สีไหนสีไหน
สีเขียวยาก
โอเค เก่งมากสีเขียวยากสุดถูกต้องเลยเด็กๆน้ำยาล้างจานคือสีเขียว อันนี้เป็นน้ำเชื่อมเป็นน้ำหวาน
อันนี้ก็ยาก
ไปเลย โอเคเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
โอ้ มาแบ่งพื้นที่ให้เพื่อนครับ
เอาอย่าไปไกล
วาดมั่ง
กลับมานั่ง
แม่ขอแม่วาดด้วยแม่ขอวาดหน่อย แม่ขอวาดหน่อย
ได้ได้แป๊บนึงอ่ะที่ชี้ทางพ่อวาดเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหพ่อวาดอะไร อือหืออือหือ โอ้โหโอ้โห
ไปตรงโน้นดีกว่า
อ้าว
ขอวาดมั่ง
อ่ะตาซีซีวาดมั่ง
อ่าสีบ้าง
ถามว่าตรงนี้ตรงนี้ว่าง
โอ้โห
ๆนี่กำลังใช้ฟลักวาดรูป โอ้โห
หัวใจเดือดอยู่ข้างล่าง
สีแดงแปลว่าร้อนสีน้ำเงินจะแปลว่าเย็น แต่ถ้าเกิดร้อนสุดแปลว่าร้อนสุดจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวคือร้อนสุด
มันไม่มีสีขาวเลยมีแค่ตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยพี่ก็มีสีขาวตรงหัวใจที่เดียว
มีน้อยอ่ะ
เรืองแสงมากกว่าสีอื่นนะคะ
แต่ดูนี่ นะคะฉันเรืองแสง รองเท้าฉันก็เรืองแสงตรงสองตัวนี้ ตรงนี้เรืองแสงเอารองเท้าฉันเรืองแสงตอนนี้ฉันก็เรืองแสง
แล้วตรงนี้ก็เรืองแสงดูดิดูรองเท้าหน่อย
เรืองแสง
เห็นไฟข้างหลังสว่างใช่ไหมเมื่อกี้ อย่าเพิ่งกดนะคะเดี๋ยวพี่ให้กดทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆแบบนี้ เห็นไหมเห็นไฟข้างหลังสว่างด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าไฟด้านหลังตรงเนี้ยนะคะมันไม่ได้มีปลั๊กแล้วก็ไม่มีสายไฟค่ะ มันเป็นแค่หลอดไฟธรรมดาแต่ว่ามันโอเคทำแล้วกดได้เลย โอเคคนที่สองแล้วถ้าเกิดเป็นอันนี้ล่ะ ว่ายน้ำอยู่ในทะเล
ปลากระเบน
ยังไม่ใช่ปลากระเบน
ปลาฉลาม
อ่ะปลาฉลามถูกต้องค่ะเก่งมากปลาฉลามหัวค้อน แล้วถ้าเป็นอันนี้อ่ะอันนี้ใครรู้บ้างเป็ดยังไม่ใช่อีกอย่างยัง
เป็ดเป็ด นกฟลามิงโก้
ใช่ถูกต้องนกฟลามิงโก้ แล้ว
จิ้งจก
จิ้งจกอ่ะอันนี้ล่ะ
ปลา
อันนี้ล่ะ อันนี้อะไร
นก
นกอะไรนกอะไร ตาโตโต
นกยูง
ปลาตาโตโตที่มันออกหากินตอนกลางคืน
นกฮูก
ตาโตโตอ่ะนกฮูกเก่งมากค่ะเก่งทุกคนเลย แล้วถ้าเกิดเป็นอันนี้ล่ะ อันนี้ใครรู้บ้าง
ปาก
ปากอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นอะไร
ฟัน
น้ำฟันเก่งมาก อันนี้เป็นฟันของเด็กๆนะคะฟันของพวกหนูเลยตรงนี้เป็นฟันแท้ส่วนนี้เป็นฟันน้ำนมนะ infinity เลยใช่
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
เข้าไปไหมคะเข้าไปได้นะ
26 27 28 29 30 31 32 32 34 35 36 37 38 39.